สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทั้งหลายนะครับ เมื่อวานผมก็ได้เว้าเรื่อง ขั้นตอนกระบวนการกฎหมายลาวนะครับมื้อนี้ก็สิมาขอลงรายละเอียดนะครับ ในกรณีขั้นตอน แก้ข้อพิพาทนะครับ ในระดับหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้กรณีของคำหล่าเนี่ยคำหล่าก็ได้ดำเนินการตามกฎหมายนะครับ คือไปแจ้งกับนายบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่านายบ้านได้รับทราบ ได้ดำเนินการนะครับ มีการนัดหมาย ทางคู่กรณี นะครับ และก็ผู้ร้องมา มาพูดคุยกัน ปรากฏว่า คู่กรณีที่เป็นผู้ถูกร้องเนี่ย บ่มาตามนัดนะครับ ก็เลยอยากอธิบายให้เห็น ขั้นตอนต่อจากนี้นะครับ ว่ามันมันสิไปจั่งใดนะครับ อันนี้ให้เท้าความนิดนึงนะครับ การไกล่เกลี่ยระดับหมู่บ้านเนี่ยนะครับ เขาก็สิมีคณะ คณะ เขาเรียกว่าคณะหน่วยไกล่เกลี่ยนะครับ ซึ่งคณะนี้ก็สิมีการเลือกตั้งโดยประชาชนในหมู่บ้านนะครับ ขึ้นมาก็มีวาระสามปีนะครับ โดยคณะนี้เขาก็สิยึดหลักการประนีประนอมเป็นหลักนะครับ แล้วก็ดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ เมื่อคณะนี้ได้รับคำร้องนะครับ หรือ ข้อเสนอคู่กรณีนะครับ เสร็จแล้วในกระบวนการจะเป็นจั่งซี้ครับ เมื่อได้รับคำร้องแล้วนะครับ หรือ คำเสนอ ให้ทำการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับ ทางหน่วยงานนะครับ หรือผู้ ที่เกี่ยวข้องหรือคณะเนี่ยนะครับ ก็สิ สิแจ้งให้ฝ่าย ฝ่ายคู่กรณีทราบนะครับ ถึงคำร้องข้อเสนอดังกล่าวนะครับ และให้ดำเนินการ ถึงข้อพิพาทนั้นภายในเจ็ดมื้อนะครับ ก็คือภายในเจ็ดมื้อก็คือมีการนัดหมายมาคุยกันนะครับ หลังจากได้รับคำร้องหรือข้อเสนอ นะครับ แล้วเนี่ย เขาก็สิมอบหมาย ให้คณะไกล่เกลี่ยเนี่ย นะครับ คนใดคนหนึ่ง นะครับ รับผิดชอบในการพิจารณาเบื้องต้นก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็สิมีการประชุมคณะ ให้มีความเห็นนะครับ ต่อ คำร้องดังกล่าวนะครับ เมื่อมีมติเป็นเอกฉันท์ นะครับ ภายในคณะก็สิออกบัตรเชิญนะครับ หนังสือเชิญ เรียกทำการไกล่เกลี่ยนะครับ ซึ่ง บัตรเชิญนั้น จะต้องส่งถึงผู้เข้าร่วมทำการไกล่เกลี่ยหรือ และคู่กรณีนะครับ ในวันทำการไกล่เกลี่ยอย่างน้อย สามมื้อนะครับ สามวันนะครับ การดำเนินการ ในการไกล่เกลี่ยนะครับ ประธาน หัวหน้าคณะ และทุกคนที่เข้าร่วมเนี่ย มีสิทธิ์เสนอข้อคิดเห็นต่างๆได้นะครับ สุดท้ายคณะไกล่เกลี่ยเนี่ยนะครับ ก็สิมาหาทางออกที่ดี เพื่อให้สองฝ่ายเนี่ยตกลงประนีประนอมกันได้นะครับ แต่ แต่ก็มีข้อแม้อยู่ว่าบ่ว่าสิกรณีใดก็ตามนะครับ คณะไกล่เกลี่ยบ่มีสิทธิ์ตัดสินหรือใช้มาตรการต่อคู่กรณีนะครับ เช่นการใช้แทนค่าเสียหาย วงเล็บก็คือสินไหมทดแทน โดยคู่กรณีไม่เห็นด้วยนะครับ หรือค่าปรับหรือค่าหรือลงโทษทางอาญา การไกล่เกลี่ยทุกครั้งต้องต้องมีการบันทึกผลอย่างละเอียดนะและชัดเจนนะครับ กรณีที่บ่สามารถตกลงกันได้ก็ให้ดำเนินการปฏิบัติตามเนื้อหาที่บันทึกไว้ แต่หากสามารถตกลงกันได้คณะไกล่เกลี่ยเอ่อถ้าหากตกลงกันบ่ได้นะขอโทษครับคือถ้าหากตกลงกันบ่ได้คณะไกล่เกลี่ยเนี่ยเขาสิส่งสำนวนคำเสนอต่างๆนั้นไปยังห้องการยุติธรรมอำเภอนะครับ เพื่อดำเนินการไกล่เกลี่ยอีกขั้นต่อไปนะครับ อันนี้อยากสิให้เห็นกระบวนการนะครับ ตอนนี้ในระดับหมู่บ้านเนี่ยเข้าใจว่าเอ่อคู่กรณีก็ยังบ่ทันได้มานะครับ มันก็สิเป็นขั้นตอนอยู่ระดับนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเขาก็สิมีกระบวนการสิมีคณะกรรมการที่ผมนะครับบอกไปแล้วนะครับขึ้นมานะครับ ดังนั้นคือเรื่องของคดีนี้มันมันบ่ทันได้จบครับจะจะฟ้าวไปตกใจนะครับ เพราะว่าด้วยกระบวนการเนี่ยนายบ้านบ่แม่นผู้วินิจฉัยชี้ขาดนะครับ เขาสิมีคณะกรรมการอีกทีหนึ่งจั่งใดมันก็ต้องเรื่องมันก็บ่มานะครับ มันก็สิเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ มันก็สิเข้ามาสู่กระบวนการห้องยุติธรรมอำเภอนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับของยุติธรรมอำเภอเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมสิเสนอให้ฟังในคลิปต่อไปเนาะ อันนี้ผมเสนอให้เห็นตรงนี้ก่อนนะครับ พี่น้องอาจจะได้เข้าใจนะครับ ในกระบวนการระดับหมู่บ้านก่อนว่ามันมีผู้ใดแน่เกี่ยวข้องนะครับ ผลมันเป็นจั่งใดแล้วเนี่ยการส่งเรื่องการดำเนินเงินงานเนี่ยมันเป็นจั่งใด กฎหมายนี่นะครับมันมันอยู่ในเรื่องกฎหมายที่สามารถยอมความได้นะครับเพราะกฎหมายลาวเนี่ยถ้ามันบ่ถึงขั้นอ่ารุนแรงร้ายแรงเนี่ยนะครับ มันอาจสิเอ่อบ่ถึงเป็นคดีอาญานะครับนะครับ แต่ว่ามันมันเป็นคดีที่เฮาเขายอมความกันเด้แต่ว่ามันมันก็ขึ้นอยู่กับการตกลงไกล่เกลี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหลักฐานนะครับ มันสิสามารถเชื่อมโยงไปว่าตัวคำหล่าเองเนี่ยได้รับผลกระทบทางจิตใจแค่ใดมีความเสียหายอย่างแน่อันนั้นก็ค่อยค่อยไปเบิ่งตัวรายละเอียดหลักฐานประกอบเนาะอันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เฮามามาอยู่ในในในระดับหมู่บ้านก่อนนะครับเฮาค่อยติดตามต่อไปนะครับก็สวัสดีครับ